ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอก9เล่า10ค่ะ เอาละค่ะ ต้องบอกว่างานนี้มีเดือดกันปุดๆเลยค่ะทุกคนค่ะล่าสุดนะคะ ว่ามันมีประเด็นนะคะเกี่ยวกับไทยเขมรหรือว่าไทยกัมพูชานั่นเองค่ะ แล้วก็มีเรื่องออกมานะคะว่ามีคนสั่งให้หยุดยิงนั่นเองค่ะ เพราะว่าพลโทบุญสินพาดกลางหรือที่เรารู้จักกันก็คือแม่ทัพกุ้งนะคะก็คือ แม่ทัพภาค2นั่นเองค่ะ ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ ทุกคนค่ะว่าถ้านะคะไม่มีใครสั่งให้หยุดยิงทางเขมรนะคะ เขานะคะจะยิงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วที่ทำกันนะคะ ที่อดหลับอดนอนกัน4วัน4คืนเนี่ยทำเพื่อพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ยึดคืนมาได้แค่นิดเดียวนั่นเองค่ะ สุดท้ายเราก็เสียให้กับทางเขมรไปค่ะ และถ้าไม่มีใครสั่งให้หยุดยิงนะคะ บอกเลยว่าที่ตรงเนี้ยไม่ได้เสียไปแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามีคลิปเสียงนะคะ ที่แม่ทัพกุ้งของเราเนี่ยได้ออกมาพูดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันได้เลยค่ะ
เมื่อถึงเวลาหนึ่ง พวกคุณไม่เห็นความสำคัญของแผ่นดินเลยเหรอ ท่านอุตส่าห์หามาไว้ให้ ตารางเซนเดียวก็ยอมไม่ได้ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม บางคนบอกว่าเฮ้ยมันสูญเสียเยอะนะบอกเฮ้ย มันคิดอย่างนี้ไม่ได้หรอก แล้วปู่ย่าตายายเราบรรพบุรุษเราแล้วเขาจะว่ายังไงถ้ามึงไม่รักษาไว้ แล้วก็ทำเราก็ได้ทำในห้วงเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง4 คืน 5 วัน เราเอาคืนมาได้เท่านั้นจริงๆมันหยุดก่อน นะครับผู้มีอำนาจสั่งให้หยุดก่อนไม่งั้นก็จะเอาอีกนั่นแหละ นะครับ มันด้วยเหตุผลของบ้านเมือง ก็เลยบอกว่าผมเกษียณแล้วนะ วันอีก 2-3 วันเกษียณผมก็จะเอาอีกเหมือนกันแต่ได้ถูกห้ามไว้เฉย มันเหมือนกับคนโมโหกันมีคนดึงแขนไว้ นึกภาพออกนะครับ มันก็เลย ไม่รู้ว่าหลักฐานเกษียณตัวเองอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยพอบอกทีเขามากระซิบขออนุญาตครับแม่ทัพเตรียมรับส่งหน้าที่แล้วครับ <laughs> ก็เลยได้ออกจากพื้นที่ไปฝากเพื่อนไว้ต่อดูแล พวกมึงทำต่อแล้วกันก็รู้หมดแล้วล่ะอะไรเหลืออะไร ก็เลยได้ทำหน้าที่หลังจากนั้นมาก็พระเจ้าอยู่หัว กรมสมเด็จพระเทพท่านก็บอกว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ย ไปสอนเด็กๆต่อนะ หลังเกษียณ ท่านผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่าท่าน คุณมาเป็นที่ปรึกษาผมงานของคุณก็ ไปพูดคุยกับพี่น้องเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับแล้วก็ผมจะปรึกษาก็ต่อเมื่อ ผมมีเรื่องถ้าไม่มีเรื่องคุณก็ไปหาพบกับพี่น้องประชาชน ที่เกิดขึ้นน่ะ ไม่รู้เรื่องเลยสักเหตุการณ์ ไอ้ที่ว่าคลิปหลุดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นศัตรูใครเนี่ยไม่รู้เลย เอ้ยเราไปเป็นศัตรูใครเมื่อไหร่วะเนี่ย ก็เราก็จะเอาแผ่นดินคืนที่เฉย ทุกคนไม่อยากได้แผ่นดินคืนเลยเหรอผมก็คิดอย่างนั้นนะ ทำไมเขาไม่คิดเหมือนเราหรือยังไงไม่ทราบ อยู่ๆก็ ระวังนะมึงมีศัตรูเยอะนะว่างั้นเอาศัตรูที่ไหน มันผิดด้วยเหรอ ที่กูจะเอาแผ่นดินที่บรรพบุรุษกูหาไว้ให้ตามแผนที่เขานั้นเอง ไม่ได้ไปบุกเขา นะครับไม่ได้ไปลุกล้ำประเทศเขาสักหน่อย นี่แหละครับผมก็ทำหน้าที่ด้วยในตำแหน่งหน้าที่ดีที่สุดแล้ว1 ปี 12 เดือนทำได้เท่านั้นแหละ กว่าจะได้เป็นแม่ทัพก็แก่คาที่เลย พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10ทุกรัชกาลที่ผ่านมาท่านเป็นกลางทุกอย่าง หนึ่งในข้อ ที่ท่านบอก รับสั่งให้ผม ถามว่าบุญศิลป์จะเป็นองครักษ์ต่อไหม ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมที่จะรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท ท่านแต่งตั้งเป็นราชองครักษ์พิเศษ มีข้อหนึ่งเขียนบอกว่าห้ามยุ่งกับการเมือง เห็นไหมครับ มันก็จบเลยพอพี่ๆน้องๆก็โทรมาหาผมอยู่ผมต้องขอบคุณเราบอกว่าเฮ้ยกุ้ง ช่วยหน่อยไม่มีใครแล้วน้อง ผมก็บอกว่าพี่ครับผมรับใช้พระเจ้าอยู่หัวแล้วผมเป็นไม่ได้หรอก ผมก็เป็นทหารของพระเจ้าอยู่หัวต่อ ผมเป็นราชองครักษ์พิเศษแล้ว มันเป็นอย่างนี้ครับเหตุผลว่าผมก็มุ่งมั่นอย่างนี้ผมไม่เอาแล้วครับอำนาจพอแล้ว บำนาญหลวงเลี้ยงผมเท่านี้แหละหลังเกษียณพอแล้ว คำถามเดียวเลย เขาเห็นอาจจะเห็นภาพทหารเนาะเผด็จการเป็นอะไรเนี่ย ลุงแม่ทัพกุ้งบอกว่า ก็พูดต่อหน้าน้องๆแล้วพี่สื่อทั้งหลายเนี่ยว่าลุงแม่ทัพกุ้งไม่เล่นการเมืองถ้าเล่นก็กลืนน้ำลายตัวเอง ก็น้องๆลุกขึ้นมาประท้วงได้เลยลุงเป็นคนมีสัจจะ ไม่เล่นพอไม่เล่นเขาก็ตบมือให้ นะครับอันนี้ก็สิ่งที่เรายืนยันสัจธรรมมันเป็นข้อหนึ่งของ หลักธรรมะของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ความคิดเราทำเพื่อแผ่นดิน ถ้าไม่มีแผ่นดินนี้ลูกหลานเราก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย ถ้าเราอ่อนแอไปเรื่อยๆ เขาก็จะมาหยามศักดิ์ศรีคนไทยทั้ง70 ล้านคนนี่ เราต้องเข้มแข็ง ปกป้องอย่างเดียวดุดันในส่วนที่เราทำได้ เพื่อไม่ให้ประเทศอื่นมองว่าเราอ่อนแอ แต่การกระทำของแม่ทัพกุ้งนั้นน่ะมันอาจจะไปสะเทือนบางท่านผมไม่ทราบ <coughs> ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะมีศัตรูเพราะ มีแต่ทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อชาติ
ค่ะ
ศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมไม่เคยคิดว่าคนเหล่านั้นจะคิดว่าผมเป็นศัตรูคือผมไม่ได้คิดมาก่อนท่านนายกก็โทรมานะถ้าโทรมาหาผมว่า ท่านแม่ทัพกุ้ง ท่านก็ขอโทษนะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจคลิปเหล่านั้นนะผมก็บอกว่าท่านนายกไม่เป็นไร ผมเข้าใจ ผมไม่มีปัญหาครับผมก็ทำหน้าที่ของผมต่อเพราะว่าผมคือแม่ทัพ แล้วก็ผมต้องเคารพท่านนายกเพราะว่าท่านนายกยังเป็นนายกอยู่ จนกว่าจะมีคำสั่งอย่างอื่นตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลยผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้วผมขอร้องผู้บัญชาว่า
ขอไม่หยุด
ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว ถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ มองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับมองบวกว่า
เออ
กลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่าลบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะอืม
ครับ อันนี้ตาควายด้วยนะครับตาควายผมก็คิดเหมือนกันแต่วันนั้นน่ะ เราโยกกำลัง มาบุกเอาภูมะเขือก่อนเพราะว่าภูมะเขือเนี่ยมันสวยงามมาก
ค่ะ สวยมาก สวยมาก
โอ้ยเสียดายไม่เอาทิวทัศน์กูก่อนนี่เหรอวะ
เออ
บอกน้องๆให้พวกมึงมาเอานี่ก่อน
เออ
ก็วางแผนร่วมกับน้องๆทหารอากาศ ไปจัดการตรงนั้น พอจะโยกมา ที่ตาควายหมดเวลาก่อน ก็เลยเอาละว่ากูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละดูแล้วก็
อ๋อ
พร้อมเมื่อสั่งเมื่อพร้อมเมื่อไฟเขียว ผมก็คิดเหมือน เหมือนพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะที่เราหยุดก่อนเนื่องจากว่ามันจะมีประชุม UN ประชุมสหประชาชาติเรากลัวที่จะเอาเรื่องเหล่านี้เหมือนเราไปรังแกประเทศเล็ก
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่เส้นเขตแดนพอดีพอดี
ค่ะ
ผู้ใหญ่เกรงว่าเขาจะเอาเรื่องนี้เราไปรังแกประเทศเล็กแล้วก็เอาขึ้นไปสู่ที่ประชุม UN แล้วนานาประเทศก็จะลุมตำหนิเราว่าไปรังแกเขาทำไม ไหนบอกว่าหยุดยิงแล้วอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำที่นี่แหละ2
ค่ะ
วันแม่ทัพกุ้งก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เพราะรอนี่นะครับ
ค่ะ
รอนี่ครับรอไฟเขียวนี่ครับ
ค่ะ
พอนั่นเสร็จเพราะว่ามึงกลับได้แล้วไปส่งธงเถอะ
ค่ะ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวแอดนี่ก็คงแบบว่าเฮ้ยมีการสั่งหยุดยิงได้ด้วยเหรอคะเนี่ยแค่ปกป้องชายแดนประเทศเราอะถ้าเราไม่ปกป้องแล้วใครจะปกป้องล่ะคะถ้าสั่งให้หยุดยิงขนาดนี้คือไปปกป้องเขมรหรือเปล่าเนี่ยถ้าใครเป็นคนสั่งให้หยุดยิงเนี่ยก็คือรักษาผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าย้ายไปอยู่ประเทศเขมรให้มันจบๆเลยไหมคะถ้ารักประเทศนั้นขนาดนั้นแอดก็คืองงมากนะคะตอนนี้เอาละค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ในช่องของเราได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ